สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเจียงใหม่ ขอเจิญฮับฟัง PODCAST พมจ.เจียงใหม่ ใส่ใจ๋ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ปบกับความฮู้ ข่าวสาร ความบันเทิง เปื้อฮ่วมกั๋นพัฒนาคุณภาพจีวิตผู้สูงอายุ สูงวัยอย่างมีคุณค่า
สวัสดีนะครับ สำหรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับรายการ มก.พบประชาชน ช่วง พมจ.เจียงใหม่ ใส่ใจ๋ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะครับ ตางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาลัยเกษตรศาสตร์ มก.นะครับ จังหวัดเจียงใหม่ พร้อมเครือข่าย มก. สี่ภูมิภาคทั่วประเทศนะครับ ออนไลน์และ PODCAST นะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับ นายกฤษดา ยาณวงค์นะครับ นักวิชาการศึกษาจากศูนย์อนามัยที่ 1 เจียงใหม่ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขนะครับเนาะ ศูนย์อนามัยนะครับ เป๋นเครือข่ายด้านผู้สูงอายุกับ พมจ.เจียงใหม่ วันนี้มีสาระเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับผู้สูงอายุนะครับ เรื่องขยับวันละนิด เพื่อสุขภาพชีวิตที่ยืนยาวนะครับเนาะ ปัจจุบันนะครับ โลกเฮามีประชากรผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับไปแล้วนะเนาะ จากที่อัตราการเกิดของประชากรทั่วโลกมีแนวโน้มลดลงนะครับเนาะ บวกกับการที่มีประชากรที่มีอายุยืนยาวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของประชากรผู้สูงอายุนะครับ โดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ เช่น ประเทศฝรั่งเศส สวีเดน ญี่ปุ่นนะครับเนาะ มีการคาดการณ์ว่าจำนวนประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ย จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละ 3 ต่อปี โดยในปี 2573 คาดว่าจะมีจำนวนประชากรสูงอายุมากถึงประมาณ 1.4 พันล้านคนนะครับ และจะเพิ่มขึ้นถึง 2,000 ล้านคนในปี พ.ศ. 2593 นะครับเนาะ ทวีปเอเชียเฮานะครับเนาะ มีประชากรผู้สูงอายุมากที่สุดในโลกครับ โดยคาดว่าสัดส่วนผู้สูงอายุตี้มีอายุ 60 ปีขึ้นไปในทวีปเอเชียเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นนะครับเนาะ ซึ่งถือเป็นประเทศที่มีประชากรสูงวัยมากที่สุดในโลก และถือเป็นประเทศแรกๆ ของโลกที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวนะครับ สำหรับประเทศไทยครับ จำนวนผู้สูงอายุนะครับเนาะ เมื่อปี พ.ศ. 2567 นะครับ พบว่ามีจำนวนผู้สูงอายุทั้งหมดอยู่ตี้ประมาณ 13,450,000 391 คนนะครับ หรือประมาณร้อยละ 20.70 นะครับเนาะ ข้อมูลข้างต้นพบว่า มีจำนวนผู้สูงอายุตี้อยู่ภาคเหนือนะ มีจำนวนถึง 2,778,668 คนนะครับเนาะ ข้อมูลข้างต้นเพิ่มขึ้นจากสถิติเดิมนะครับเนาะ เมื่อเดือนธันวาคม ปี พ.ศ. 2566 นะครับเนาะ พบว่าจำนวนผู้สูงอายุนะครับ ทั่วประเทศนะครับเนาะ ทั้งหมดนะครับ 13,064,929 คนนะครับ คิดเป็นร้อยละ 20.08 ของประชากรทั้งหมดนะครับเนาะ ซึ่งเพิ่มมากขึ้นเกือบ 400,000 คน สวนทางกับอัตราการเกิดที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเนาะ นี่คือ เป๋นสังคมของผู้สูงอายุไปแล้วนะครับ ประเทศไทยเฮานะครับเนาะ จังหวัดเจียงใหม่ครับ มีจำนวนประชากรทั้งหมดอยู่ประมาณนะครับเนาะ 1,700,000 คนนะครับ ในจำนวนนี้นะครับ มีจำนวนผู้สูงอายุถึง 340,000 คนนะครับเนาะ คิดเป็นร้อยละ 20 นะครับ ของ ประชากรทั้งหมด อาจจะกล่าวได้ว่าจังหวัดเจียงใหม่ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์นะครับเนาะ เนื่องจากมีผู้สูงอายุร้อยละ 40 ปี เอ้ย ร้อยละ 20 ขึ้นไปนะครับเนาะ ข้อมูลนี้เมื่อเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 นะครับ อันนี้คือเป๋นข้อมูลของผู้สูงอายุนะครับเนาะ ซึ่ง มันลุกลามนะครับเนาะ คือเข้าไปสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับเนาะ อย่างเต็มตัวละนะครับ ดังนั้นนะครับ เฮาก็จะมา อู้ของเรื่องของก๋านออกกำลังกายในผู้สูงอายุนะครับเนาะ เมื่อผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนะ ก๋านดูแล ก๋านส่งเสริมสุขภาพ มันก็จะต้องมีส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุนะครับเนาะ วันนี้ผมก็จะมาอู้เรื่องของก๋านออกกำลังกายนะครับ ของผู้สูงอายุ ตี้จะหื้อเฮาผู้สูงอายุเฮามีสุขภาพตี้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเนาะ บ่หื้อเป๋นภาระกับลูกหื้อกับหลานนะครับเนาะ ในอนาคตนะครับเนาะ ก๋านออกกำลังกายนั้นจึงเป๋นส่วนสำคัญนะครับเนาะ ตี้ต้องเข้าสู่ นะครับ ของผู้สูงอายุนะครับเนาะ ก๋านออกกำลังกายจะเป๋นสิ่งป้องกั๋นบ่หื้อร่างกายเสื่อมสภาพของอวัยวะต่างๆ นะครับ ทั้งภายในและภายนอกนะครับเนาะ เช่น มวลกล้ามเนื้อเสื่อม มวลกระดูกเปราะบางนะครับเนาะ รวมถึงก๋านทำงานของระบบหัวใจและไหลเวียนเลือดนะครับเนาะ รวมถึงก๋านทำงานของปอดต่างๆ นะครับเนาะ มีงานวิจัยหลายชิ้นครับ กล่าวว่าเมื่อเฮาอายุย่างเข้า 40 ปี๋นะครับเนาะ ร่างกายจะเริ่มมีก๋านสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปถึง 8% นะครับเนาะ ในทุกๆ 10 ปี๋นะครับ 10 ปี๋ 40 ปี๋ ร่างกายก็จะเสื่อมไปประมาณ 8% 50 ปี๋แหม 8% 60 ปี๋แหม 8% นะครับเนาะ อันนี้มันเป๋นงานวิจัยนะครับ คือร่างกายจะมีก๋านสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากกว่าสร้างกล้ามเนื้อนะครับเนาะ ทำให้ก๋านกล้ามเนื้อลดลงเรื่อยๆ นะครับเนาะ ดังนั้นก๋านส่งเสริม ก๋านเสริมสร้างนะครับเนาะ ก็จะมีส่วนสำคัญ เฮาจะมาอู้กั๋นใน ต่อไปนะครับเนาะ และเมื่อเฮาอายุ 70 ปี๋นะครับ อัตราก๋านสลายของมวลกล้ามเนื้อก็จะมากถึง 15% ซึ่งหมายความว่า ในช่วงอายุ 40 ถึง 80 ปี๋เนี่ย มวลกล้ามเนื้อจะหายไปถึง 1 ใน 3 นะครับเนาะ ซึ่งอยู่ในสภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยในผู้สูงอายุ ถือเป๋นภาวะที่เพิ่มความเสี่ยงในก๋านหกล้ม เสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะครับเนาะกระดูกหักกระดูกร้าวนะสะโพกหักนะครับเนาะรวมถึงให้เกิดสภาวะเปราะบางนะครับเนาะจน อาจจะกระทบต่อความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันนะครับเนาะดังนั้นการออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับเนาะที่จะช่วยป้องกันบ่ให้กล้ามเนื้อเสื่อมสลายไปโดยเร็วซึ่งสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับทำถูกต้องด้วยตนเองสามารถทำได้ทั้งที่บ้านและที่อื่นๆทั้งที่ทำงานตัวเราก็สามารถทำได้นะครับเนาะ ซึ่งรูปแบบการออกกำลังกายนะครับ ที่เรามีสุขภาพที่ดีตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเนาะก็จะต้องประกอบไปด้วย1นะครับเนาะ การออกกำลังกายที่ช่วย เสริมสร้างความแข็งความอ่อนตัวให้กับ กล้ามเนื้อและข้อต่อนะครับเนาะหรือที่เราเรียกว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับเนาะ โดยเริ่มจากการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเนาะเราก็จะต้องยืดให้ครบทุกส่วนของร่างกายนะครับแล้วเราจะยืดจากข้างบนลงข้างล่าง เราก็จะต้องเริ่มจากที่ไหนไปก่อนนะครับเนาะ <coughs> เราก็จะต้องเริ่มจากกล้ามเนื้อนะครับเนาะ มัดใหญ่ก่อนนะครับนะกล้ามเนื้อ หน้าอกหัวไหล่นะครับหลังต้นแขนคอนะครับเนาะหน้าอกหน้าท้องหลังสะโพกต้นขาไปจนถึงสุดท้ายก็คือปลายเท้าปลายขานะครับเนาะ โดยการเริ่มยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะทุกส่วนของร่างกายเพื่อเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวของข้อต่อป้องกันไม่ให้ข้อไหล่ติดลดอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อนะครับเนาะและเป็นการเตรียมความพร้อมกับร่างกายก่อนออกกำลังกายนะครับเนาะ รูปแบบการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเราสามารถเสาะหาได้ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับเนาะเช่น YouTube Google นะครับเข้าไป search พอเลยยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะ Facebook TikTok นะครับหรือสามารถขอรูปแบบการบริหารร่างกายได้ที่ศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่นะครับเนาะศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่ ของเรานะครับเนาะหรือว่าโรงพยาบาลแม่และเด็กเนี่ยเราทำเรื่องของรูปแบบการยืดเหยียดกล้ามเนื้อไว้นะครับสำหรับให้กับสำหรับ ประชาชนนะครับเนาะ ผู้สูงอายุวัยทำงานนะครับเนาะสามารถไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้ที่บ้านนะครับเนาะ ในส่วนของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเราสามารถทำได้นะครับทุกวันหรือว่าถ้ามันมีเวลาก็ให้ทำอย่างน้อย 2-3 วันต่อสัปดาห์ได้นะครับเนาะอันนี้ก็จะให้เราลดอาการปวดเมื่อยนะครับเนาะผ่อนคลายนะครับจะส่งให้เรา รู้สึกว่ามันมีอาการปวดกล้ามเนื้อต่างๆนะครับเนาะอาการ สิ่งที่มันเกิดอาการปวดกล้ามเนื้อปวดคอปวดบ่าน่ะมันเกิดจากการที่เราไม่ได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันสะสมนะครับกล้ามเนื้อมันหดเกร็งไปนานๆนะครับนะมันเลยทำให้เราเกิดอาการปวดนะครับเนาะ หลักการในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะควรยืดเหยียดให้รู้สึกตึงนะครับเนาะ ค้างไว้ประมาณ 10-15 วินาทีถ้าถามว่า จะหื้อเมินกว่านั้นได้ก็ได้นะครับนะ ยิ่งเมินยิ่งดี ยิ่งได้ประสิทธิภาพในก๋านยืดนะครับเนาะ ควรทำซ้ำๆอย่างน้อย 2-3 ครั้ง สมมุติว่ายืดคอก็ค้างไว้ หื้อทำอย่างน้อย 2-3 ครั้ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในก๋านยืดได้มากขึ้นนะครับเนาะ บ่ใจ้ว่าเยียะกำเดียวเยียะเวย ก๋านยืดเหยียดกล้ามเนื้อมันก็จะบ่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ ดังนั้นให้ทำช้าๆ ทำนานๆ อย่างต่อเนื่องนะครับเนาะ มันจะรู้สึกดีขึ้นนะครับเนาะ และก๋านยืดเหยียดกล้ามเนื้อควรทำอย่างค่อยๆ เป๋นค่อยๆ ไปนะครับเนาะ ห้ามกระตุก ห้ามกระชาก ห้ามลั่นเวยนะครับเนาะ อาจจะทำหื้อเฮา กล้ามเนื้อเฮาฉีกขาดได้นะครับเนาะ ดังนั้นแล้วก็แหมอย่างนึ่งก็คือ ถ้าเฮาระหว่างตี้เฮายืด เฮาบ่ควรกั้นหายใจ๋ หื้อหายใจ๋เข้าลึกๆ ออกยาวๆ ผ่อนคลายนะครับเนาะ ทำจ๊าๆ ทำนานๆ นะครับเนาะ อันนี้คือขั้นตอนของก๋านยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเนาะ ท่านสามารถไปเซาะหาในเว็บไซต์ต่างๆ ได้นะครับเนาะ อันนี้คืออันตี้นึ่งครับ ก๋านออกกำลังกายแบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเนาะ เพื่อหื้อกล้ามเนื้อรู้สึก เพื่อเตรียมความพร้อมกับกล้ามเนื้อนะครับเนาะ อันตี้สองครับ ก๋านออกกำลังกายตี้จ้วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความอดทนหื้อกับกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น โดยก๋านออกแรงต้านกับน้ำหนัก โดยใจ๊อุปกรณ์และบ่ใจ๊อุปกรณ์นะครับเนาะ ใช้อุปกรณ์ก็เช่น ยกขวดน้ำ ดัมเบล ถุงทราย ยางยืด อันเนี้ยเป๋นต้นนะครับเนาะ มีอุปกรณ์เข้ามานะครับ ถ้าบ่ใจ๊อุปกรณ์น่ะ ใจ๊ร่างกายบอดี้เวทนะครับเนาะ ก็เช่น ซิทอัพ ดันพื้น แพลงก์ สควอต ผู้สูงอายุบางคนนะครับเนาะ ถ้าบ่มีพื้นฐาน ก็ถ้าจะหื้อไปเยียะแบบนี้มันก็อาจจะยากหน่อยนะครับเนาะ ดังนั้นถ้าจะทำแบบบอดี้เวทก็อาจจะมีผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักวิทย์เทรนเนอร์อะหยังเนี่ยจ้วยนะครับเนาะ มันจะเพื่อลดอาการบาดเจ็บได้นะครับเนาะ รูปแบบการออกกำลังกายนี้นะครับ ก็จะจ้วยหื้อกล้ามเนื้อมีความแข็งแรงและความอดทนเพิ่มมากขึ้น และควรออกกำลังกายให้ต่อเนื่องและสม่ำเสมอ สำหรับคนที่บ่มีพื้นฐานในการออกกำลังกายนะครับ ควรหื้อเริ่มจากน้อยก่อน ไปหามากๆ นะครับ เริ่มจากน้อยๆ ไปหามากนะครับเนาะ เบาไปหาหนัก บ่ดีเอาหนักกำเดียว บ่ดียกกำเดียว 100 เตื้อ มันอาจจะทำหื้อเฮาเจ็บได้นะครับเนาะ มันควรออกกำลังกายแบบหนักทีเดียวนะครับเนาะ แล้วก็รูปแบบการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อเนี่ย เฮาสามารถหาได้ต๋ามเว็บไซต์ต่างๆ นะครับเนาะ หรือว่าถ้าบ่มีความฮู้แต๊ๆ ก็อาจจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญนะครับเนาะ ไปหาเทรนเนอร์ ไปหานักวิชาการกีฬา นักพละศึกษาเนี่ย หื้อตี้เปื้อหื้อจ้วยเทรนได้นะครับเนาะ หรือถ้าอยากจะได้รูปแบบตี้มันผ่านก๋านวิเคราะห์วิจัยแล้วนะครับเนาะ หื้อผู้เชี่ยวชาญดูแล้วว่า ท่าเนี้ยสามารถทำหื้อกล้ามเนื้อแข็งแรง ฝึกเรื่องของสมรรถภาพทางกายหื้อกับผู้สูงอายุนะครับเนาะ <coughs> ท่านสามารถไปขอได้ตี้ศูนย์อนามัยตี้ 1 เจียงใหม่นะครับเนาะ หรือว่าโรงพยาบาลแม่และเด็กนะครับเนาะ ตางผมเนี่ยได้ทำรูปแบบโปรแกรมนะครับเนาะ ก๋านออกกำลังกายกับผู้สูงอายุไว้มากมายนะครับเนาะ ตี้ผ่านก๋านวิจัยแล้วว่า เรื่องของก๋านป้องกันต่างๆ นะครับนะ หื้อกับผู้สูงอายุนะครับ ท่านสามารถไปขอได้นะครับเนาะ ในส่วนของการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงกับกล้ามเนื้อนะครับเนาะเราควรทำอย่างต่อเนื่องนะครับเนาะหรือว่าทำอย่างน้อย 2-3 วันต่อสัปดาห์นะครับเนาะ อันนี้มันก็จะช่วยให้เรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับเนาะ กล้ามเนื้อของคนเรานะครับมีทั้งหมดอยู่3ส่วนประกอบไปด้วยส่วนบนส่วนแกนกลางแล้วก็ส่วนล่างนะครับเนาะส่วนบนก็ตั้งแต่คอบ่าไหล่เนี่ยขึ้นไปนะครับเนาะนี่เป็นกล้ามเนื้อส่วนบนนะครับการเสริมสร้างความแข็งแรงก็ต้องดูท่าที่เหมาะสมนะครับเนาะส่วนแกนกลางก็ตั้งแต่หน้าอกหน้าท้องลำตัวด้านข้างหลังส่วนล่างหลังส่วนบนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญโดยเฉพาะหลังส่วนล่างนะครับเนาะที่มีอาการปวดนะเรียกว่าปวดหลังปวดเอวนะครับเนาะก็คืออาการปวดเนี่ยมันเกิดจากกล้ามเนื้อบ่แข็งแรง นะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเราก็ต้องไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อส่วนเนี้ย ให้มันแข็งแรงมันอาการปวดมันก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับเนาะและส่วนล่างก็ตั้งแต่สะโพก ต้นขานะขาก็จะมีทั้งหมดขาด้านหน้าขาด้านหลังขาด้านข้างขาด้านในนะครับเนาะดังนั้นเสริมสร้างให้มันได้ดูว่า ปวดอาการปวดขาปวดก้นเนี่ยได้จะให้มันหายก่อนเราก็ต้องมีการเสริมสร้างนะครับเนาะกล้ามเนื้อแข็งแรงกล้ามเนื้อน่องนะครับเนาะกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อน่องเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อสองส่วนนะแข็งแรงนะเนาะ ความเสี่ยงเรื่องการหกล้มก็จะไม่ค่อยมีนะครับเนาะถ้ากล้ามเนื้อบ่แข็งแรงนะครับเนาะ เดี๋ยวไปหน่อยก็จะลูกก้นนะแสดงว่ากล้ามเนื้อบ่แข็งแรงนะครับดังนั้นเสริมสร้างให้กล้ามเนื้อแข็งแรงโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงเรื่องหกล้มนะครับเนาะถ้าหกล้มไปแล้วมันก็จะลำบากนะครับเนาะ แล้วก็รูปแบบที่3ครับการออกกำลังกายอีกรูปแบบนึงคือการออกกำลังกายที่ช่วยพัฒนาเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิต แล้วก็ระบบหายใจนะครับให้หัวใจได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพปอดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเฮาอย่างเงี้ยได้ให้ปอดหัวใจเฮาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเนาะก็ต้องเป็นกิจกรรมที่ต้องมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เช่นการเดิน วิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำเต้นแอโรบิกเต้นบาสโลป กิจกรรมพวกนี้ครับ ทำต่อเนื่องอย่างน้อย10นาทีขึ้นไปมันก็ช่วยพัฒนาเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตและก็ระบบหายใจทำให้เฮาปอดเฮาดีหัวใจเฮาดีมันให้อิดง่ายมันให้เหนื่อยง่ายอันนี้ครับมันก็จะเป็นกิจกรรมที่จะช่วยพัฒนาเรื่องของระบบตั้งในเนาะหัวใจปอดเฮาดีนะครับเนาะ คือเฮารู้สึกเหนื่อยระดับปานกลางนะครับเนาะสะสมขึ้นได้อย่างน้อย150นาทีต่อสัปดาห์นะครับเนาะสามารถแบ่งออกเป็นวันละ30นาทีนะครับเนาะวันจันทร์30อังคาร30พุธ30พฤหัส30ศุกร์30 3 5 15ก็ได้150ละนะครับเนาะมันต้องหักโหมมันต้องหนักเกินไปนะครับเนาะมันต้องเอาวันชั่วโมงได้อย่างน้อยวันละ30นาทีปอนะครับเนาะคือได้5วันต่อสัปดาห์นะครับเนาะก็ค่อยเป็นก็ค่อยไปโดยเฉพาะคนที่มันมีพื้นฐานในการ วิ่งนะครับเนาะถ้ามันมีพื้นฐานในการวิ่งคือเริ่มจากเดินก่อน นะครับบดีไปหล่นกำเดียว 5 กิโล 10 กิโลนะครับเนาะ ไม่ทำให้ท่านเจ็บ ดังนั้นถ้าท่านบ่มีพื้นฐานในการวิ่ง หื้อเดินก่อนนะครับเนาะ เดิน ก็จากเดินจ๊ากลายเป็นเดินเร็ว ดังนั้นมีพื้นฐานละ ฮู้สึกว่าร่างกายปรับสภาพในก๋านเดินก๋านนั้นได้ละ ก๋านเดินเร็วได้ละ ก็ค่อยล่นกำน้อย จ๊อก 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 จ๊อกไปนะครับเนาะ ให้เริ่มจาก หลักการง่ายๆ คือให้เริ่มจากน้อยไปหามากนะครับเนาะ เบาๆ ไปหาหนัก บ่ดีเอาหนักกำเดียว บ่ดีเอาหนักกำเดียวนะครับเนาะ มันจะทำให้เฮาเจ็บนะครับเนาะ โดยเฉพาะคนตี้บ่มีพื้นฐานนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นหัวใจ๋สำคัญนะครับเนาะ ของก๋านตี้เฮาจะมีสุขภาพตี้ดีครับ อย่าเลือกทำอย่างใดอย่างนึ่ง อย่าเลือกเดินวิ่งอย่างเดียว ถ้าเฮาเลือกเดินวิ่งอย่างเดียว มันก็จะทำหื้อเฮา เพราะว่าเนี่ย ดีก้าเนี่ย ถ้าเฮาเดินวิ่งเดียวมันก็จะดีก้าระบบไหลเวียน เดินวิ่งอย่างเดียวหัวใจ๋ดีปอดดี แต่เฮาลืมไปว่ากล้ามเนื้อเฮายังบ่แข็งแรงเตื้อนะครับเนาะ ดังนั้นหื้อเฮามีสามอย่างเนี่ยควบคู่กั๋นไป ทั้งยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เสริมสร้างความแข็งแรง แล้วก็เรื่องของระบบไหลเวียนโลหิต แล้วก็ระบบหายใจ๋นะครับเนาะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้จะไปวิ่ง ก่อนจะวิ่งก็มีก๋านยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเนาะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหื้อร่างกายมีความพร้อมก่อนนะครับเนาะ สร้างความพร้อมให้กับร่างกายนะครับเนาะ ลดอาการปวดต่างๆ ก่อน สัก 5 นาที 10 นาทีนะครับเนาะ หื้อได้ทุกส่วนของร่างกายอย่างตี้ผมอธิบายไปข้างต้นตะกี้นะครับเนาะ ยืดไปจ๋นสุดเนาะ ตั้งแต่บนลงล่างหรือว่าล่างขึ้นบนก็แล้วแต่นะครับเนาะ จากนั้นก็มาเริ่มจากก๋านเดินก่อนนะ วันนี้เดินสัก 5 นาที 10 นาที หรือว่า 3 กิโล 5 กิโลก็แล้วแต่เฮาจะตั้งเป้าไว้ เริ่มจากเดินก่อน จากนั้นเฮาเดินครบละ 3 นาที 5 นาที หรือว่า 3 กิโล 5 กิโล <coughs> นะครับเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็มายืดเหยียดกล้ามเนื้อแหมกำนะ หื้อร่างกายเข้าสู่สภาวะปกติ ดังนั้นก็มาเสริมสร้างความแข็งแรงกำกล้ามเนื้อ ยกขวดน้ำ ถ้าใผบ่มีดัมเบลก็เอาขวดน้ำมายกขวดน้ำ เสริมสร้างความแข็งแรงหื้อกับกล้ามเนื้อแขนนะครับเนาะ อย่างแหม ยกแข้งยกขา เสริมสร้างความแข็งแรงกับกล้ามเนื้อขาสะโพกนะครับเนาะ รูปแบบมันมีหลากหลายครับ เฮาสามารถไปค้นคว้าได้นะครับเนาะ หรือว่าถ้าใผอยากจะได้รูปแบบมาเอาตี้โรงพยาบาลแม่และเด็ก ศูนย์อนามัยนะครับเนาะ ติดต่อคัตเตอร์ไว้ทำงานนะครับเนาะ เฮาจะมีโปรแกรม มีคู่มือหื้อท่านเอาไปฝึกได้นะครับเนาะ นี่คือหัวใจ๋สำคัญครับ คือมีสามอย่างเนี่ย ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เสริมสร้างความแข็งแรง เรื่องของกิจกรรมที่พัฒนาเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจนะครับเนาะ ควบคู่กันไปนะครับ อย่าเลือกทำอย่างใดอย่างนึ่งนะครับเนาะ และแหมอย่างนึ่งคือความหนักครับ ความหนักของกิจกรรมทางกายมันมีทั้งหมดอยู่สามระดับ เฮาสามารถประเมินตั๋วเก่าได้นะครับนะ ความหนักมีทั้งหมดอยู่สามระดับคือ เบา นะครับ ปานกลาง แล้วก็หนักนะครับเนาะ เบาคือกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายปกติ บ่ฮู้สึกอิด บ่ฮู้สึกเหนื่อย <coughs> เป็นการเคลื่อนไหวแต่บ่เกิดการเผาผลาญ อันนี้เฮาสามารถประเมินตั๋วเก่าได้นะครับเนาะ ปานกลาง ปานกลางเริ่มมีก๋านเคลื่อนไหวร่างก๋ายเพิ่มมากขึ้นแล้วฮู้สึกอิดนะครับเนาะ หายใจ๋มากขึ้นนะครับเนาะ มีเหงื่อออกเล็กน้อย เปิ้นมาถามเยียะหยังอยู่ เฮาสามารถอู้ได้ตอบได้ แสดงว่าในระหว่างตี้เฮาอู้ได้ตอบได้นะ เฮายังฮู้สึกว่าเฮาอิด เฮาเหนื่อย มีเหงื่อออก อันนี้เป๋นก๋านเคลื่อนไหวระดับปานกลางนะครับเนาะ ถ้าก๋านจะออกก๋ำลังก๋ายก็คือได้ประมาณระดับปานกลางนะครับเนาะ อันสุดท้ายคือระดับหนัก ระดับหนักคือเริ่มทำงานมากขึ้น มีเหงื่อออก หายใจ๋แฮงขึ้น ฮือฮ่า ฮือฮ่า หายใจ๋บ่ตันเนี่ยนะ แล้วก็เปิ้นมาถามเยียะหยังอยู่ อู้บ่ได้ ตอบบ่ได้ แสดงว่าหนักไปละ ในเมื่อเฮามีความฮู้สึกว่าอิด เหนื่อย แล้วเปิ้นมาถามเยียะหยัง เฮาอู้บ่ได้ ตอบบ่ได้ แสดงว่าเฮามีกิจกรรมทางกายหนักเกินไปละ ระดับหนักนะครับเนาะ ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น ความดัน เบาหวาน และโรค NCD ต่างๆ เนี่ย หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ย ให้เลี่ยงกิจกรรมทางกายระดับหนักนะครับเนาะ คนที่มีโรคประจำตัว โรคความดัน เบาหวาน โรค NCD เนี่ย กับผู้สูงอายุเนี่ย หื้อมีกิจกรรมทางกายอยู่ในระดับเบาจนถึงปานกลางนะครับเนาะ อันนี้เฮาสามารถประเมินตั๋วเก่าได้นะครับเนาะ เบา ปานกลาง หนักนะครับเนาะ และสุดท้ายครับ ถ้าเฮาบ่เยียะหยังเลยนะครับเนาะ บ่ออกก๋ำลังก๋าย กิ๋นก็นอนทำงานอย่างเดียวนะครับเนาะ สิ่งตี้จะตามมานะครับเนาะ ก็จะทำหื้อร่างก๋ายเฮาเสื่อมนะครับเนาะ ไปต๋ามอายุนะครับเนาะ อายุเฮาเพิ่มขึ้น บ่ใจ้ว่าร่างก๋ายเฮาจะแข็งแรงเพิ่มต๋ามอายุนะครับ มันจะสวนตางกั๋น อายุเฮาเพิ่มมากขึ้น ความเสื่อมมันก็ค่อยๆ ลดลง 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 ลดลงนะครับเนาะ มันก็จะเกิดปัญหาตามมานะครับเนาะ อาจจะมีอาการปวดเนื้อปวดตั๋ว เป๋นหั้นเป๋นนี่ เป๋นโรคละ เริ่มเป๋นละ กิ๋นอย่างเดียวมันสะสม มันก็อาจจะเป๋นความดัน เป๋นเบาหวาน โดยเฉพาะคนมักเกลือ มักเก็ม มักหวานเนี่ย มันก็จะมีโรคตามมานะครับเนาะ <coughs> ร่างก๋ายเฮาจะค่อยๆ เสื่อมนะครับ มวลกล้ามเนื้อก็จะค่อยลดลงไป เฮาสามารถสังเกตได้จากผิวหนัง โดยเฉพาะคนวัยทำงานนะ มันเริ่มจะ ตั้งแต่ผมบอกตั้งแต่อายุ 40 ปี๋ เฮาเริ่มไปดูตี้ต๊องแขนนะครับเนาะ เฮาจะเริ่มดูว่า เออ มันจะเริ่มมีก๋านเหี่ยวละ มีก๋านยานละนะครับเนาะ กล้ามเนื้อบ่ค่อยมีละ เหลือแต่ไขมันกับหนังตี้ห้อยอยู่ตี้แขนน่ะนะครับเนาะ สังเกตได้จากกล้ามเนื้อแขนตี้หย่อนยานนะครับเนาะ แล้วก๋านทำงานของเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตก็จะบ่ค่อยดีละ เนี่ย อย่างน้อยก็ค่อยเหนื่อยละ อิด หายใจ๋บ่ค่อยตัน ยกหั้นยกนี่ก็มีอาก๋านปวดนะครับเนาะ ปวดหั้นปวดนี่ละ อันละ เฮาเนี่ยเป๋นเรื่องของก๋านเสื่อมสมรรถภาพทางร่างก๋ายละนะครับเนาะ กล้ามเนื้อ ระบบไหลเวียน ความอ่อนตั๋ว ปวดหั้นปวดนี่นะ อันละ เริ่มมีอาก๋านติดขัดละนะครับเนาะ คือเฮาบ่เยียะหยังเลยนะครับเนาะ ซึ่งเป๋นสาเหตุมาจากก๋านทำงานของระบบไหลเวียนโลหิต และก็ระบบหายใจ๋นะครับเนาะ ทำงานได้อย่างบ่มีประสิทธิภาพนะครับเนาะ และก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อก๋านโรค เป๋นโรคเรื้อรังต่างๆ นะครับเนาะ อย่างตี้ผมบอกตะกี้ครับ ความดัน เบาหวาน โรคหัวใจ๋ โรคกระดูกพรุนนะครับเนาะ ซึ่งขาดจากก๋านออกก๋ำลังก๋ายนะครับเนาะ อันนี้ก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับเนาะ มาหื้อกับอี่ป้ออี่แม่ได้เอาไปพิจารณานะครับเนาะ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่กับตั๋วท่านครับว่าท่านจะเยียะก็ว่าบ่เยียะนะครับเนาะ ผมก็คือหื้อมาหื้อความฮู้นะครับเนาะ เรื่องของก๋านออกก๋ำลังก๋ายครับเนาะ เยียะวันนี้ยังบ่สายครับนะครับเนาะ ค่อยๆ เป๋นค่อยๆ ไปนะครับ ร่างก๋ายเป๋นของเฮา ค่อยๆ เยียะ มันก็จะดีนะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่เยียะหยังเลยก็อย่างเหมือนตี้ว่านะครับเนาะ มันก็จะเสื่อมไป เสื่อมไปนะครับเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็มีองค์ความฮู้นะครับเนาะ มาหื้อกับอี่ป้ออี่แม่ได้พิจารณากั๋นนะครับเนาะ เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเนาะ แล้วปิ๊กมาปบกั๋นใหม่ครับ กับรายการ มก. พบประชาชนนะครับ ช่วง พมจ.เชียงใหม่ ใส่ใจ๋ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเตื้อหน้านะครับเนาะ ยินดีจะนักครับผม วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ